บางสิ่งบางอย่างมันใช้เป็นสิ่งของไม่ได้ ก็คือบางอย่างต้องใช้เงิน บางอย่างต้องใช้สิ่งของ คือแยกให้ชัดเจน คือถ้าจะให้รวมกันไม่ได้ เบนอยากให้มองอย่างนี้นะคะว่าทุกวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเงินสด แม้กระทั่งเราออกจากบ้าน เราก็ต้องต้องใช้เงินสด แล้ววัดเขาอะมีค่าน้ำค่าไฟ แล้วถ้าเกิดเราไปบริจาคสิ่งของ มันก็ชำระเป็นค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ แต่เพียงแค่ว่าเราชอบทำบุญวัดไหน แล้วเราศรัทธาในวัดนั้นดีกว่า แล้วเราเชื่อว่าเฮ้ยอย่างน้อยวัดเนี้ยท่านก็ยังสร้างจริงๆ ปฏิบัติจริงๆ แล้วก็ในแต่ละวัดเนี่ยเขาก็จะมีพิธีเนาะ เป็นพิธีกรรมทางศาสนา แล้วก็มีการปฏิบัติบวชชีพราหมณ์ บวชสามเณร แล้วสามเณรนี้เขาก็จะมีส่งให้เรียน บางสิ่งบางอย่างมันใช้เป็นสิ่งของไม่ได้ ก็คือบางอย่างต้องใช้เงิน บางอย่างต้องใช้สิ่งของ คือแยกให้ชัดเจน คือถ้าจะให้รวมกันไม่ได้